ชัดเจนไหมสัญญาณใหม่หน่อย สวัสดีครับ ขอเชื่อมสัญญาณใหม่หน่อย ตอนนี้อยู่ห่างไกลพ้นทะเลมากเลย ชาว Civilize IT ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้พุทธมาที่มัลดีฟครับมัลดีฟจริง ไม่ใช่มัลดีฟเอง
Fade to gray as you fade away. As you fade away.
นะว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาเดินกัน เป็นรีสอร์ทหรูระดับ5ดาวเลย นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวนะ วิลล่าก็จะประมาณนี้ แล้วเราอยู่ฝั่ง ทิศตะวันตก มีอะไรพิเศษเยอะแยะมากมายในห้องนะครับ ก็ทริปนี้ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ Air Asia นะครับผมสำหรับ ตั๋วเครื่องบินนะสปอนเซอร์ตั๋วเครื่องบินราคาพิเศษ และก็ขอบคุณ Maldives Expert เป็นเอเจนซี่ ท่องเที่ยวมัลดีฟดีๆนะ คือผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอก แต่เขาให้คำปรึกษาดีจริงๆ แล้วก็ทำให้ผมได้มาที่นี่ในระดับรีสอร์ทระดับ 5 ดาว ผมจ่ายประมาณ 3-4 ดาว เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาเนี่ยโอ้โหลมมัน windy มากเลยนะครับ มาดูกันว่าในห้องเป็นยังไงเนาะ แทน เปิดเข้ามาดูครับ ข้างในห้อง ตอนนี้ก็มีเครื่องทำกาแฟมีอะไร ที่เนี่ยครับ ด้วยความเป็น 5 ดาวครับ ทุกอย่างทานได้หมดเลยนะ แล้วก็เติมทุกวัน แชมเปญนี่ก็เป็น welcome แชมเปญ เมื่อกี้ก็ได้รับการต้อนรับที่ล็อบบี้ก็มี welcome เรียบร้อยหมดแล้ว เนาะแล้วก็มี snack อันนี้เป็นแคปซูล เอสเปรสโซ่แล้วก็ อันนี้เป็น potato chip โอ้แล้วก็ถั่วนะครับ เห็นเนาะเป็นของเครือ Atmosphere หมดเลย บางคนไม่รู้จักแบรนด์ OBLU OBLU เนี่ย OBLU เนี่ย OBLU เป็นแบรนด์ของประเทศอินเดีย เขาใหญ่มากที่เนี่ยโหน้ำเป็นขวดใหญ่ แต่ที่เนี่ยเจ๋งอย่างหนึ่งคือน้ำเป็นขวดแก้วหมดเลยนะ แล้วก็ทุกครั้งที่ทานก็คือใช้หลอดกระดาษหมดเลย ก็คือ ประเทศอื่นเขาก็แคร์เรื่องสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวเรา มาดูตัวห้องกันดีกว่า นะครับ แทนแทนเข้ามาเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยเขาเจาะรูไว้อย่างนี้ <laughs> เป็นกระจก เรามองเห็น มองเห็นข้างล่างเลยนะครับบรรยากาศอย่างนี้เลย มีโซฟาอันนี้เขาก็ นะเขาก็เตรียมพร้อมไว้ Happy Honeymoon จริงๆก็มีตั้งแต่ขึ้นเรือมาก็มีดอกกุหลาบให้คุณผู้หญิงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเหมือนกับแบบว่าไว้เซอร์ไพรส์แล้วก็ของตัว Select เนี่ยกำหนดอายุด้วยนะ อายุของคนที่เข้ามาพักอะครับได้ตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นคือเป็นที่ที่เหมาะกับการฮันนีมูนอย่างแท้จริงแต่ฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาจะมีตัวที่เป็น experience ที่กำลังจะเปิดอันนั้นน่ะราคาย่อมเยาทุกคนน่ะน่าจะเริ่มตัดอันก่อนอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยพอดี ด้วยความที่เราจองอันนั้นแหละแต่อันนั้นยังไม่เปิด เขาก็เลยอัปเกรดให้เรามาอยู่ที่นี่ซึ่งที่เนี้ย ค่าที่พักมันคือ2เท่าของที่นู่นเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำอลังการมากนะครับผม ไลฟ์สดก็อาจจะติดนะครับผมนะครับก็ไม่ได้นี่เอานะ อ่าง ล้างหน้าเป็น His and Her เป็นห้องน้ำแบบ Open Air ย้ำอีกครั้ง Open Air จริงๆอันนี้มันหลอดไฟมันกระพริบตาม refresh rate นะครับอ่างอาบน้ำเป็นแบบนี้ และที่พิเศษที่สุดก็คือ นี่ครับมีตะข่ายอย่างเงี้ยอยู่ในห้องน้ำเลย อันนี้ shower ใช่ไหมครับ แล้วก็มีตะข่ายอย่างเงี้ยอยู่นะครับนอนเล่นได้ <laughs> นั่งเล่นมือถือนอนเล่นได้เลยในนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น นี่ครับที่ทำธุระของเรา เนี่ยโลโก้ ให้ดูโลโก้นะ ก็คือตัว OBLU เนี่ยแหละครับLobigili นะครับ ก็ เขาอะโปรเจกต์นี้เป็นเมกะโปรเจกต์เลยก็คือ ใน รีสอร์ทเองอะครับ มีอยู่2เกรดก็คืออย่างที่บอกเป็น Experience เป็นตัว 3-4 ดาวตัวนั้นแล้วก็ตัวนี้เลยที่เป็น5ดาวเขาก็สร้างสะพานถึงกัน แต่ตรงนั้นอะคือเอาไปพักได้ทั้งครอบครัวเลยเป็น Family นะครับคือแบบว่าเป็นอีกเกรดหนึ่งเป็นเกรด Family Room แล้วก็จะมีแบบเป็นตึกเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องลง over water แบบนี้ก็ได้นะครับแต่อันนี้คือสุดจริงๆอันนี้คือเห็นห้องน้ำแล้วเนาะ ห้องน้ำขนาดนี้ <laughs> ผมเพิ่งเห็นว่า rain shower มันอยู่ข้างบน นะถ้าเปิดก็คือเปียกหมดเลยใช่ไหมแต่คือมันอยู่กลางห้องตรงนี้เลยอ่ะ โหแบบ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็ เนี่ยผมสังเกตเห็นไอ้ตัวพัดลมอะครับ ไม้แบบนี้ดีไซน์แบบนี้ไม่เคยเห็นที่ประเทศไทยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นพัดลมเหมือนกัน นะ แบบนี้เลย แล้วก็ อ่ะหัวนอนด้วยความที่เราเป็นห้องริมสุด เราเปิดไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นทางเดิน เห็นตัวสโมสรน่ะถ้าไปทางด้านนู้นนะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำ มี ศูนย์ water sport ก็คือถ้าตรงนี้เรามองตรงนี้เราจะเห็นแค่เป็นแบบเป็นบังกะโลเป็นที่แบบเหมือนที่นั่งเนาะแต่ถ้าเราไปเดินไปอีกครับ ก็จะมีตัว water sport ให้ไปยืม snorkel ให้ไปทำนู่นทำนี่ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เดินไปอีกก็จะเป็นห้องอาหารนะ แล้วก็ข้ามไป ตรงนะระหว่างเกาะที่บอกเป็นสะพานก็จะเป็นฟิตเนส และโปรเจกต์ยักษ์มาอีกแล้ว สิ่งที่เขากำลังจะทำในอนาคตอะครับ คือเขาจะกำลังจะทำ เอ้ยเดี๋ยวนะ แซมซัง แซมซังของเรา เดี๋ยวนะทำไมแซมซังซูมอย่างนี้ เขากำลังจะทำ ห้อง อาหารใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียที่นี่ จุได้ประมาณ 40 คนลึก 6 เมตรนะครับ ก็คือคอนเซปต์ของที่เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยก็คือแบบ คุณลงไปใต้น้ำแล้วก็เป็นห้องอาหารติดแอร์อย่างดี คุณแต่งตัวแบบหรูๆ เหมือนแบบ Happy Anniversary อ่ะจะเซอร์ไพรส์ใครสักคน แล้วคุณก็ลงไป ใต้น้ำ มองเห็นหมดเลยอ่ะบางคนเคยเที่ยวพวก Under Water World หรือว่าแบบเคยไปที่ซิดนีย์หรือที่ไหนที่มันเป็นอุโมงค์ไปเนาะคือทะเลมันก็จะสวยๆ อย่างเงี้ยแหละ สีแบบนี้เลย อ้าว คุยไปคุยมามาอยู่ตรงระเบียงแล้ว ระเบียงเราเป็นยังไงบ้าง ขอเปิดหน่อย โห ทิศเราเป็นทิศตะวันตกแน่นอนตอนบ่ายต้องอย่างนี้แหละ แดดแรงแต่ เขามีสระว่ายน้ำให้ ส่วนตัวทุกห้อง โอ้โห ลึก1.20 เมตร นะครับ อันนี้คือแบบ เนี่ยสระว่ายน้ำสบายๆอย่างนี้เลย ลึก1.20 เมตร และ ที่นั่งพัก ส่วนตัวของเราอยู่ในโลกส่วนตัวกับทะเลสี turquoise นะ ผมเรียกว่าสี turquoise สัตหีบก็เทียบไม่ได้เนาะ โอ้อันนี้คือสุดจริงๆ แล้วก็ เราลงไปจากตรงเนี้ยเราลงไป snorkel ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ zoom out นิดนึงนะครับ โอเคซูมมา โอเค ขอกลับมาคุยต่อ สวัสดีครับสวัสดีจันหมึกนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ดูอยู่ด้วย ก็คือ ตอนเนี้ยสิ่งที่ช็อกมาก หลาย ๆ อย่างทำไมมามัลดีฟ อันเนี้ยน่านั่งคุย เนี่ยเดี๋ยวว่างๆเริ่มนั่งคุยแล้วไหมจับเข่าคุยกัน โอ้สระว่ายน้ำน้ำล้นด้วย คือ สิ่งที่ค้นพบก็คือเมื่อรัฐบาลน่ะเราอะคลายล็อกดาวน์แล้วอะการท่องเที่ยวมันก็เริ่มกลับมาเนาะ แล้วก็ ที่น่าสนใจมากก็คือ ของเราอะประกาศ1พฤษภาใช่ไหม แต่มัลดีฟอะเขาประกาศ ไม่ต้อง RT-PCR ตั้งแต่วันที่1มีนา มันก็เหลือแต่ฝั่งเราแต่ตอนนั้นน่ะผมกดเครื่องคิดเลขแล้วยังไงยังไงอะเราต้องเสียอะไรบ้างกว่าเราจะมานี่ เราต้องเสีย RT-PCR ก่อนมาถูกไหมครับเออเดี๋ยวนะอ๋อมัลดีฟยกเลิกก็ไม่เสียละแต่เราต้องเสีย RT-PCR ก่อนกลับ100เหรียญซึ่งมันประมาณ 3,000 กว่าบาทใช่ไหม แล้วก็กลับไปก็ต้องไป Test and Go 1วันซึ่ง1วันสำหรับ2คนน่ะคุณก็จะหาโรงแรมได้ประมาณ 4-5,000 บาทใช่ไหม อันนั้นมันก็ยากเข้าไปอีก มันก็เป็นต้นทุนเพิ่มเบ็ดเสร็จแล้วว่าคุณจะออกนอกประเทศอะคุณต้องเสีย extra อีกเป็น 10,000 บาท แต่ตอนนี้สิ่งที่ค้นพบ ก็คือเมื่อรัฐบาลเราคลายล็อกแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายส่วนนี้ เราก็กันค่าใช้จ่ายเป็นค่าตั๋วเครื่องบินค่าแพ็กเกจค่าที่พักอย่างเดียวเลย และ พอไม่ต้องกักตัวใช่ไหม ตุ๊ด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 ค่าใช้จ่ายเราลดลงโอเค happy อ๋อสิ่งที่น่าสนใจมากที่เจอคนที่นี่คือเขาเลิกใส่หน้ากากกันหมดแล้ว คือเมื่อเรามาลงเครื่องที่มาเลนะครับ ก็ค้นพบว่าเขาไม่ใส่หน้ากากกันแล้วเนาะ ตรงนี้เดี๋ยว ให้ดูอีกรอบหนึ่ง กับความอลังการ นะครับ กับห้อง ที่มันสามารถมองลงไปในทะเลแบบนี้ได้เลยเนาะ โอ้โหแอร์เย็นมาก ใครบอกอยู่ over water แล้วแบบจะร้อนจะแบบ อยู่ไม่ได้ ไม่ใช่ตอนกลางวันมันเย็น แอร์เย็นโอเคเลย สภาพประมาณนี้ นี่ มีอะไรให้รีวิวเพิ่ม นะ ศิวิไลซ์ไอทีก็ ซอกแซกนิดนึงนะ อาจจะพามาเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง แต่ว่าการเที่ยวต่างประเทศอะมันไม่ไกลเกินไปแล้ว ผมก็ต้องพูดถึงการเตรียมตัวการเที่ยวต่างประเทศไหนๆมีคนฟังอยู่ผมก็เล่าให้ฟังเลยแล้วกันขามาเราต้องมีอะไรบ้างเราถึงออกนอกประเทศไทยได้เนาะ ขามานะครับ เดี๋ยวผมลงมา อ่ะ อย่างนี้เลยนะ ลงมานั่งคุยในอ่างเลยนะ โอเค ขามาเราต้องมี ของมัลดีฟอะเราต้องไปลงทะเบียน ของ Immigration เขา มันก็จะได้ QR code ตัวหนึ่งมานะครับ ส่วนขากลับอะเราก็ต้องลงทะเบียนสิ่งที่เรียกว่า Thailand Pass ซึ่งต้องลงทะเบียนก่อน 48 ชั่วโมงก่อนกลับนะ เราควรจะมีไอ QR code ตัวนี้ก่อนเข้าตม.ของทุกประเทศ ก็คือขามามัลดีฟอะเราก็ลงทะเบียนไว้ ก่อนมา ขากลับเรา ประเทศไทยเราก็ลง Thailand Pass ก่อนกลับ แค่นั้นเอง แล้วก็ บนเครื่องบินก็สามารถที่จะเสิร์ฟอาหารได้ ทานอาหารได้ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้คือทุกอย่างกลับมาหมดแล้วอะถ้าพูดตามตรงก็คือกลับมาหมดแล้วมีแต่ว่าต้องใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็ เพิ่มมาตรการป้องกันนิดหน่อยเนาะแล้วก็ต้องตรวจ ต้องมีวัคซีนครบตามrequirement ของรัฐบาลนะครับ ก็คือแบบว่า2เข็มหรือ3เข็มขึ้นไปผมไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าผ่านตรงนั้นแล้วอะมันก็คือ waive พวก RT-PCR อะไรต่างๆ หรือแม้แต่ ATK เองอะเราก็แค่พกไว้แค่อุ่นใจ แต่เราก็ไม่มีใครขอเราดูนะ ขอให้ swab อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง swab <laughs> ซึ่ง จากการที่มาเจอชาวต่างชาติที่นี่คนพบว่าแบบยุโรปมาแล้ว อินเดียเขาก็เที่ยวกันแล้ว ทุกประเทศคือเขาเริ่มตื่นตัวแล้ว เริ่มออกมาแล้ว ผมเองน่าจะเป็นคนไทยกลุ่ม แรก ๆ ที่ได้มาเยือน OBLU เนาะอ่านว่า OBLU Select นะแล้วก็ OBLU Experience ฝั่งตรงข้ามที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้นะครับ ก็ถ้า ใครสนใจนะครับ อยากจะสอบถาม มีคำถามสงสัย อยากจะลองออกนอกประเทศบ้าง หรืออยากจะมาลอง นอนแบบนี้เนาะนอนสบายๆ snorkel ชมปะการัง ฟังเสียงคลื่นทะเลสี turquoise turquoise อย่างนี้เนาะก็ เขียนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ รับรอง Civilize IT ไปตอบแน่นอน แล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งอะ Maldives Expert คือมันมีเอเจนซี่เยอะมากแต่ Maldives Expert เนี่ยให้คำตอบ วางแผนได้แบบไม่ผิดหวังเลย นะครับ แล้วก็ทำให้แบบทริปของผมทริปเนี้ยมันสะดวกสบายมาก นะครับอำนวยความสะดวกหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ รวมถึงว่าแบบว่าให้คำแนะนำในการเตรียมตัวด้วยทั้ง QR ถ้าเราไม่ได้ศึกษา ข้อกฎระเบียบของรัฐบาลเราก็คงไม่รู้ใช่ไหมว่าแบบเขาคลายล็อกแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมี ผมว่าคลิปนี้มันก็อธิบายเยอะแล้วละแต่ถ้าแบบสงสัยอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน Civilize IT หรือว่าทำคลิปที่อธิบายที่แบบมี pop up มี insert นู่น insert นี่เนาะคนจะได้ไม่งงว่าแบบมาเที่ยวยากไหมมาเที่ยวยังไงนะครับขอบคุณมากเลยครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากติดตาม Civilize IT ต่อไปนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ